Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ก่อนจะไปฟังเพลงเพราะๆเรามาเล่นเกมแจ้งเกิดกันก่อน เกมในวันนี้คือเกมจิ๊กซอว์กติกาผู้เล่นสามารถเปิดแผ่นป้ายได้หนึ่งครั้ง และต้องตอบให้ถูกว่าคนดังในภาพคือใคร โดยลำดับการเปิดจะเริ่มจากคนซ้ายไปขวา ใครตอบถูก สาม ข้อก่อนก็ชนะไปเลย
มาครับคนดังคนแรกครับ คุณจ๋าครับ
เอาเบอร์สิบสองค่ะ
อุ้ยใกล้นะครับเห็นหน้าผากครับ
มาดี
โอ้ยตอบไม่ได้ค่ะผ่านค่ะ
ทายสิจ้าจ๋า
ผ่านครับผ่านครับคุณนุ้ยครับ
สิบแปดฮะ
วิ
ตอบได้ไหมเร็วครับ
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
เดี๋ยวไม่ตอบก็ได้
เจ้าขุนเจ้าขุน
เจ้าขุน ผิดครับ คุณตั๊กน่าจะได้แล้วครับ
ไม่ต้องเปิดยังได้เลยด้วย
อ่าเอาไหม
บอลเชิญยิ้ม
บอลเชิญยิ้มครับตอบที่ถูกต้องครับ
ลูกคิ้วก็ตามมันนะ
โอ้ มาดูภาพปริศนาต่อไปนะครับคุณตั๊กเลือกก่อนเลยครับ
สาม
อะไรอ่ะ
อ่าแจ็คเลยครับ
เอาเบอร์เจ็ดแล้วกัน ใครวะ
โอ้หน้าเบลอเลย
เบอร์สองครับ
เบอร์สองครับ
อ๋อรู้เลยใหม่ครับใหม่ดาวิกาครับ
ใหม่ผิดครับ กลับมาที่คุณจ๋าครับ
เอาหกดีกว่าค่ะ
เบอร์หกครับ
น้องก้าวสุภัสราค่ะ
ไม่
น้องก้าวผิดครับตาคุณนุ้ยครับ
สิบสามฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
ก้อยรัชวินก้อยรัชวิน
ก้อยรัชวินถูกต้อง ภาพปริศนาต่อไปครับคุณนุ้ยเลือกครับ
เก้าฮะ
โอ้ยแม่นมากแม่นมากแม่นมาก
ออนอนงปัญญาวงศ์
ผิดครับไม่มีสิทธิ์ตอบแล้วนะครับต่อไปคุณตั๊กครับ
คุณพ่อคะสี่คุณพ่อ ชมพู่ก่อนบ่าย
ชมพู่ก่อนบ่ายถูกต้องครับ กลับมาที่รูปต่อไปนะครับพร้อมแล้วคุณตั๊กเลือกก่อนครับ
เอา ห้าแล้วกัน
เจอหน้าต่างครับ
ผมเอายี่ห้าไปยี่ห้า
ยี่ห้าครับยี่ห้าเอาสิ คุณจะกล้าเปิดหรือเปล่าคุณดาว
ไม่ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นไอ้นั่นเกินไป เอาหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ย
หนึ่งครับ
เอาหนึ่งจะกังวลอะไรอีกอะ เฮ้ยใครอะเอาแล้วผมผมบาง ใครอะผมบางอะ
นั่นผมเหรอ
เออไม่รู้เหมือนกันว่าผมเปล่า
เฮ้ยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาคุณจ๋า
ใครว่ามีผมอยู่สองสามเส้นเนี่ย ใครวะ
เฮ้ย ไม่เอา
ไม่ตอบครับเป็นคุณจ๋าครับ
สิบสาม
รู้รู้แล้ว
จริงผม
รู้แล้ว
นุ้ยขอเลขเจ็ดฮะ
นุ้ยเลือกเจ็ดก่อนครับ
ใครวะ
เอาเร็ว
ใครอะ
สาม สอง
ใคร
หนึ่ง
หมดสิทธิ์ครับ กลับมาที่คุณตั๊กครับถ้าถูก
ดิฉันไม่เปิดด้วยดิฉันทายเลย
เออแม่นขนาดนั้น
แอนนา
เออ พี่แอนนาตลกอะไรครับ
ครับผม
แอนนาตลกเป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอ้โหแม่นขนาดนั้นทำให้คุณตั๊กถึงสามคะแนนก่อนนะครับวันนี้คณะกรรมการรับคูปองเติมน้ำมันจากสถานีบริการน้ำมันพีทีไปมูลค่า หนึ่งพัน บาท เอาละครับท่านผู้ชมที่อยากร่วมสนุกกับทางรายการนะครับเข้ามาที่ Facebook ของเรานะครับ Masterkey ที วี สาม มีเกมสนุกๆแบบนี้ให้ร่วมเล่นนะครับลุ้นของรางวัลจากสถานีบริการน้ำมัน พี ที ไปเลยครับ
เป็นพี่ตั๊กที่สามารถเอาชนะไปได้ในเกมนี้เก่งจริงๆตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่แล้วเราไปชมกันต่อเลย
ก่อนพบผู้แข่งขันคนต่อไปของเรานะครับถามคณะกรรมการกับดาวของเรานิดนึงว่าตอนเจอแฟนของเราเนี่ยแว็บแรก รู้สึกยังไงแล้วก็เจอกันที่ไหนครับ
คือนุ้ยก็ต้องขอยืนยันตรงนี้นะคะว่านุ้ยถือพรหมจรรย์ ก็เลยอยากรู้ว่าเขาไปเจอแฟนเขาเจอกันที่ไหนหรืออยากรู้อ่ะ
คุณแจ็คครับ
ครับผม
เจอแฟนคนนี้ที่ไหนแล้วไปปิ๊งเขายังไง
เจอแฟนครั้งแรกเนี่ยเจอใน ไอ จี ครับแต่มาถูกใจอันเดียวเลยคือคลิปที่เขากินอาหารหมาก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะเหมาะ
ที่พูดนี่คือน้องคุณใช่ไหม
ใช่น้องคุณคนเดียวจะกับคนเดิมอยู่
คุณดาวครับเจอแฟนคุณที่ไหนครับ
เขาขายของ ผมก็ด้วยความเป็นคนเดิน เดินไปซื้อของแต่ว่าไม่ได้ซื้อหรอกก็เดินเดินไปเรื่อยๆก่อนเพราะตลาดยังไม่เปิด ก็ไปเจอ
คือพูดง่ายๆเจอในตลาด
ครับข้างตลาด
ข้างตลาดแล้วไปปิ๊งเขาเพราะอะไร
หิวข้าวก็คือ คือ ด้วยเจอแล้วครั้งแรกความรู้สึกคือหิวข้าว อยากชวนไปกินข้าวไงแล้วก็ใช้ว่าโอ้หิวข้าวจัง
ก็เลยชวนไปกินข้าว
เขาไม่ไปหรอกครั้งแรกไม่รู้จักกัน
ครับผมเป็นเขาผมเจอหน้าคุณหนแรกโดยที่ไม่รู้จักผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะครับ อาพี่เอล่ะ
หน้าเวทีเลยครับเพราะว่าเขาจะมาดูลิเก
พี่นางพี่นาง
แล้วทีนี้พวกเพื่อนๆผมในรุ่นเดียวกันเนี่ยคือคนที่มาดูปั๊บเนี่ยก็จะมีรุ่นแม่ๆมาแต่พอเขาพาลูกสาวมาสวยๆมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็จะจับจองกันเองโดยอัตโนมัติครับ
แว็บแรกที่เราเห็นเขาคือ
ก็จองไว้ก่อน
ไม่ใช่รู้สึกยังไงไงนะ เออรู้สึกไงแว็บแรกที่
ก็รู้สึกว่าเราคือเจ้าของเขา
โอ้ ย โอ้ย พี่ตั๊กเจอนุ้ยหัวแรกเจอที่ไหน
เจอครั้งแรกในคาเฟ่
แล้วรู้สึกยังไง
อะเจอเขาเหรออุ้ยทำไมตลกคนนี้หล่อจังเลยอะ
เหมือนใครเหมือนใครสมัย
ยังก็ยังก็บดินดุก นั่นแหละค่ะน่ะ
พี่ลงอ่ะ
เขาสระผมอยู่เออเป็นเป็นช่างเสริมสวย เราอยู่ชั้นสี่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์นั่นแหละพบสุขอพาร์ตเมนต์
เออโอ้ชื่อดีแล้วไงแล้วไงเขาอยู่ร้านเสริมสวยเออ
พบสุขอพาร์ตเมนต์เราก็เช่าอยู่ข้างบนแต่ว่ามาเจอครั้งแรกวะปะเขากำลังอาจารย์พอหันมามองปั๊บเนี่ย คือเขาเห็นเรามาก่อนแล้วเพราะเราเป็นตลกเราก็เหมือนกับเขาเดินออกมาแล้วเราหาจังหวะดีๆก็มีมีสระเอ่อเดลิเวอรี่มานอกสถานที่ให้ขึ้นไปสระชั้นสี่ห้องเราไง
เออ อันแน่ จริงไหมเนี่ย
ตอนนั้นเขาไม่รู้เรื่องขึ้นไปกูล็อกคอเลย
<laughs> เรานี่นะเอ้ย
จึง วันนั้นแหละเกิดมาเป็นไอ้เฟิร์นวันนั้นแหละ
เอาล่ะทุกคนนะครับก็ต้องเจอพบรักนะครับในสถานที่ที่แตกต่างกันอยู่แล้วผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปของเรามาพบรักแท้จากกรุ๊ปไลน์ครับผมเรื่องราวเป็นอย่างไรมาพบกับคุณแก้วครับ อ้าวแก้วแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้ววราลี อายุ สี่สิบแปด ปีมาจากจังหวัดนครราชสีมาอาชีพเกษตรกรค่ะ
เป็นเกษตรกรอยู่โคราชนี่เองเคยแต่งงานมีครอบครัวแล้วใช่ไหม
เคยมีแล้วค่ะ
แล้วทำไมคุณแก้วถึงได้ชอบร้องเพลง
เป็นความชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ พี่สาวมีวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องหนึ่ง เขาก็เปิด เปิด เราก็เดินตามทุกวันมันก็ซึมซับ ซึมซับทุกวัน ก็เลยชอบ แล้วรายการนี้เปิดโอกาสค่ะไม่จำกัดอายุ
ไม่จำกัดอายุ แล้วการที่ตัวเองเนี่ยนะครับชอบร้องเพลงก็เลยทำให้คุณแก้วเองมีโอกาสได้พบรักใหม่ถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
แล้วเรื่องราวการพบรักของพี่แก้วจะน่ารักขนาดไหนช่วงหน้ามาฟังกันต่อครับ